เริ่มกันที่น้ำส้มสายชูบัลซามิกสูตรดั้งเดิมจากแบรนด์ Bertolli ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการหมักองุ่นแบบดั้งเดิมในภูมิภาคโมเดนา อิตาลีที่ใช้เวลาในการหมักกันอย่างน้อย สอง ปีทำให้ได้รสชาติที่เข้มข้นและกลิ่นหอมชวนหลงไหล เมื่อนำน้ำส้มนี้ไปผสมกับน้ำมันมะกอก กลายเป็นน้ำสลัดที่หอมหวานและประกอบอาหารได้หลากหลาย ทำให้การทานผักไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ อีกหนึ่งตัวเลือกคือ Balsamic Glaze จากแบรนด์ Bertolli ค่ะ พิเศษตรงที่มีรสหวานอมเปรี้ยวทำได้จากการผสมผสานน้ำส้มสายชูบัลซามิกและน้ำองุ่น คุณสมบัตินี้ทำให้หลายคนคุ้นเคย และเหมาะสำหรับใช้เป็นซอสในการปรุงรสเมนูอื่นๆ หรือแม้แต่เป็นท็อปปิ้งสำหรับขนมหวานก็ยังได้ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะคะ ต่อไปพบกับน้ำสลัด Balsamic Dressing จาก KEWPIE ค่ะ ผู้ผลิตได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดี โดยน้ำบัลซามิกส่งตรงจากสเปนผสมผสานกับน้ำมันมะกอก คุณภาพที่ช่วยสร้างรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อม ไม่ต้องกังวลเรื่องสารกันบูดค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีไม่เพียงแต่สำหรับสลัด แต่ยังดีเยี่ยมสำหรับอาหารทะเลด้วย ทำให้ผู้รักสุขภาพสามารถทานได้อย่างมั่นใจค่ะ สุดท้ายพบกับน้ำสลัด Balsamic Vinaigrette จาก Newman's Own ค่ะ น้ำสลัดนี้ได้รับการผลิตในสหรัฐอเมริกา แต่มีการใช้น้ำส้มสายชูกับอิตาลีให้ความรู้สึกถึงรสชาติแบบอิตาเลียนได้อย่างครบถ้วน และไม่มีสารกันบูดทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสุขภาพ ช่องทางนี้ช่วยให้คุณได้ลองน้ำสลัดใหม่ๆที่คุ้มค่าในทุกๆช้อนเลยค่ะ มาพร้อมการผสมผสานความเปรี้ยวหวาน ตรงใจคนรักอาหารผลิตจากน้ำส้มสายชูบัลซามิกและน้ำมันจากถั่วเหลือง เหมาะสำหรับผสมน้ำหมักหรือใช้เป็นน้ำสลัดทั้งจานหลักและจานรองอ